ภายใต้แคมเปญ WOW! Thailand Passport Privileges ซึ่งโครงการนี้นะคะจะเป็นโครงการที่สามารถช่วยกระตุ้นการเดินทางและการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
อย่างที่ทุกท่านทราบดีนะครับ
สาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ค่ะ
ลำดับต่อไปนะครับ ขอเรียนเชิญประธานศรีสวัสดิ์ครับ
เรียนเชิญท่านผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายยุทธศาสตร์บริษัทท่าอากาศยานบุญยวัฒน์ค่ะ ขออภัยค่ะ นางสาวศรัญญาบุญยวัฒน์ค่ะ
กลับสวัสดีนะคะ วันนี้เรามีพันธมิตร partner เรามีท่านนายกสมาคมนะคะ เรามี องค์กรที่สำคัญสำคัญอย่างตมนะคะ แล้วก็อีกหลายภาคส่วนเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มี AOT ด้วยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวผู้ซึ่งสนับสนุนอย่างเป็นทางการและอย่างต่อเนื่องกับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวต้องบอกว่า WOW! Amazing Thailand Passport Privilege เนี่ย มันก็คือหนึ่งในกิจกรรมการตลาดที่น่าเที่ยวอะไรที่เป็น hidden gem ต้องไปลองกีฬาท้าทายแรงใจ อย่างเช่นมวยที่ไหนบ้าง หรือในส่วนของกิจกรรม festivity ที่ไหนที่น่าสำคัญ อันนี้ก็เป็นส่วนที่มันทำให้เกิดความว้าวมากๆ และอีกส่วนหนึ่งก็คือนะคะ เรามีการพอ register เรารู้แล้ว คนที่ 10,000เนี่ยจะได้ full board package ท่องในช่วง Q4 นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะ การกระจายตัวทำให้เราเพิ่มนักท่องเที่ยวได้มากขึ้นในการเสนอพื้นที่ในแหล่งต่างๆ Wow Passport Wow Thailand Passport Privilege อันนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่ง Amazing Campaign ที่จะมาช่วย
นะในแง่ของมอบส่วนลดพิเศษนะครับให้กับโครงการนี้นะครับ แปลว่าอะไรครับ อย่างเช่นที่ท่านเห็นอยู่นะครับ การกระตุ้นครั้งนี้ทุกคนได้ประโยชน์ชุมชนได้ทุกคนได้หมดนะครับ
และนี่คือ WOW! Thailand Passport Privileges
Cultural Orchestra.
ไหมนวดมือ หมวก ผ้าขาวม้า มัดสีพวงกุญแจผีตาโขนพวงกุญแจ เพียงนักท่องเที่ยวแสดงหนังสือเดินทางหรือว่าพาสปอร์ตนะคะ ลงทะเบียนณบูธกิจกรรมบริเวณจุดตรวจคนเข้า
Thailand Must Do Package มอบส่วนลดและสิทธิพิเศษสุดว้าวให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติ
นะครับ
ค่ะก็สำหรับนะคะกิจกรรม WOW Thailand Passport Privilege นะคะก็ความเป็นมาก็สืบเนื่องจากนโยบายจากของทางรัฐบาลนะคะ Thailand Tourism Ignite Tourism Thailand เนี่ยก็เป็นความร่วมมือระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนเนี่ยนะคะในการที่จะกระตุ้นในเรื่องของการเดินทาง กระตุกความต้องการในการเดินทางของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ในส่วนของ WOW Thailand Passport Privilege เนี่ยเป็นการกระตุ้นให้เกิดการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติในช่วง quarter สุดท้าย ด้วยกิจกรรมแคมเปญที่จะตอบโจทย์ความสุขตั้งแต่ก่อนเดินทางเข้ามา แล้วก็การเดินทางเข้ามาตั้งแต่ก้าวแรก เมื่อลงถึงสนามบินนะคะ ผ่านตม.ท่านก็จะสามารถได้ รางวัลพิเศษ ซึ่งก็จะแบ่งเป็น4ส่วนนะคะสำหรับในส่วนกิจกรรมนี้ ว้าวแรกเลยเนี่ยเราต้องการให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับ five must do in Thailand ก็คือสิ่งที่ต้องการนำเสนอ ก็คือในส่วนของ must taste must try must buy must seek และ must see ซึ่งก็ถือว่าเป็นองค์ประกอบที่นักท่องเที่ยวต้องการเราจะเพิ่ม story เข้าไปให้ ดังนั้นการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้มีการเตรียมสินค้าที่สำคัญบวกกับเรื่องราวทางการท่องเที่ยวในแต่ละพื้นที่จำนวน 100,000 ชิ้นนะคะให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาตั้งแต่ในวันที่ 1 พฤศจิกายน โดยที่จะมีการให้ใน 3 สนามบินนะคะก็คือที่สุวรรณภูมินะคะที่ดอนเมืองแล้วก็ที่สนามบินแห่งชาตินานาชาติภูเก็ตนะคะในส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของ ว้าวแพ็กเกจพิเศษก็เป็น five must do แพ็กเกจพิเศษทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว ตรงนี้เองเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนนะคะในการนำเสนอตัว privilege แพ็กเกจต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยว ที่สามารถที่จะสแกนใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปจนถึงเดือนธันวานะคะ แล้วก็ในส่วนที่ 3 ก็คือในส่วนของ Wow Full Board อันนี้เราได้มีการเตรียม full board package ก็คือว่าหลังจากที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาแล้วนะคะทุก 10,000 คนก็จะได้รับรางวัลแพ็กเกจท่องเที่ยว full board ทั้งเมืองหลักและเมืองน่าเที่ยว เรามีการเตรียมไว้ที่ 20 รางวัล เพราะฉะนั้นคนที่ 10,000 จนถึงคนที่ 200,000 จะได้รับรางวัลพิเศษ ซึ่งก็จะสร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยว และสุดท้ายนะคะก็จะเป็น Wow Lucky Draw Lucky Draw เนี่ยทุกคนที่เข้าร่วมโครงการในการมาสแกน แล้วก็ ตอบกิจกรรมในโครงการเนี่ยก็จะได้รางวัลที่เรียกว่า Once in a Lifetime Package ซึ่งก็จะเป็นการตอบโจทย์การนำเสนอกิจกรรมทั้ง 5 must do ให้กับนักท่องเที่ยวที่จะรับรางวัลไป กิจกรรมทั้งหมดนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาจนถึงวันที่ 15 ธันวาคม ก็อยากนะคะจะเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยชาวต่างชาติหรือนักท่องเที่ยวชาวไทยที่มีชาวต่างชาติที่เป็นเพื่อนนะคะก็ช่วยกันประชาสัมพันธ์ให้กับแคมเปญนะคะ WOW
Thailand Passport Privilege ที่เกิดขึ้นในปีนี้นะคะ แล้วก็ความคาดหวังนะคะ แน่นอนค่ะ ความคาดหวังในส่วนของการกระตุ้นนักท่องเที่ยวในช่วงของ Q ที่ 4 Q สุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องการกระตุ้นทุกตลาดนะคะ เพราะว่าในช่วง Q4 เนี่ยเป็นช่วงที่นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยอะมาก ดังนั้นเองเนี่ยในช่วง 3 เดือนสุดท้าย เราต้องหวังนักท่องเที่ยวมากกว่า 10 ล้านคนเพื่อให้เป็นไปตามเป้าของรัฐบาล กิจกรรมแคมเปญที่ตอบโจทย์แบบนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมแคมเปญที่น่าจะทำให้ตอบสนองทั้งรายได้นะคะ แล้วก็จำนวนของนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามา รายละเอียดกิจกรรมนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าไปดู รายละเอียดกิจกรรมได้ที่ www นะคะ tourismthailand.org/wowthailandpassportprivilege ค่ะขอบคุณมากค่ะ แน่นอนนะคะว่า สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเนี่ยก็จะมีองค์ประกอบในส่วนของสมาคมหลาย ๆ สมาคม ไม่แล้วก็ในส่วนของสมาคมโรงแรม สมาคม ร้านอาหารภัตตาคาร สินค้าปลีกนะคะ แล้วก็ในส่วนของห้างสรรพสินค้าโรงแรม แล้วก็สายการบินต่างๆเนี่ยจะเป็นส่วนที่นำ privilege ก็คือนำสิทธิพิเศษ หรือว่าราคาพิเศษต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่ในส่วนของพาสปอร์ตที่เราจะนักท่องเที่ยวสแกนแล้วก็จะได้รางวัลแล้วก็ราคาพิเศษในช่วงกิจกรรมที่ได้มีการดำเนินการ และในส่วนของการท่าอากาศยานเองนะคะก็ท่านก็ได้มีการให้พื้นที่ในการที่จะสร้างการรับรู้ในส่วนของ Passport Privilege แล้วก็ในส่วนของการที่จะทำร่วมกิจกรรมแคมเปญต่างๆตม.นี่ก็ถือว่าเป็นหน้าด่านที่สำคัญนะคะ ในส่วนของหลังจากที่ได้มีการผ่านตม.แล้วเนี่ยก็เราก็จะมีพื้นที่ในการประชาสัมพันธ์โครงการให้นักท่องเที่ยวได้สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวในทุกๆพื้นที่ค่ะ
ปัญหาน้ำท่วมก็เป็น image หนึ่งแต่ว่าอย่างที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวไปการแก้เกมแบบเร็วๆเลยโดยใช้อินฟลูเอนเซอร์มาช่วยบอกไม่ใช่เห็นแต่ข่าวที่ไม่ดีอย่างเช่นที่เชียงรายตอนนี้วัดสีน้ำเงินเนี่ยนะก็เปิดได้แล้ว
เปิดได้แล้ว
เหล่านี้เป็นต้นฉะนั้นผมว่าถ้าทุกภาคส่วนช่วยกันบอกช่วยกันกล่าวช่วยกันพัฒนาเนี่ยผมมั่นใจว่าท่องเที่ยวไตรมาสสุดท้ายเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหา